ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระสัญญาที่ประทานแก่ผู้ที่มีใจสุภาพอ่อนโยน พระองค์ตรัสว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์มีจิตใจที่อ่อนโยน ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่ดำเนินชีวิตด้วยความรัก ความถ่อมใจ และการให้อภัย ไม่อวดตน ไม่แสวงหาความยิ่งใหญ่ตามทางโลก แต่ยึดมั่นในทางของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์สะท้อนพระลักษณะของพระเยซู ผู้ทรงเป็นแบบอย่างของความอ่อนโยน และทรงได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ขอให้ความสุภาพอ่อนโยนของข้าพระองค์เป็นพยานถึงพระคุณของพระองค์ต่อผู้คนรอบข้าง และขอให้ข้าพระองค์ได้รับมรดกฝ่ายวิญญาณที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ ทั้งแผ่นดินนี้และแผ่นดินนิรันดร์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน